สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านที่ รับชมรับฟังอยู่ทาง YouTube หรือ Facebook หรือช่องทางต่างๆอยู่ นะครับ ก็วันนี้กับผมสมพงษ์ดาวเรืองก็จะนำเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับรุ่นรศหนึ่งสองเจ็ด เหรียญเงินตราหนึ่งบาทนะครับไม่ใช่เหรียญพระราชทานหรือเหรียญสร้างมาพิเศษนะครับเป็นเหรียญเงินตราที่จับจ่ายใช้สอยภายในประเทศนะครับเป็นรุ่นที่สองหลังจากรุ่น หลังตาแผ่นดินแล้วก็มีรุ่นช้างสามเศียรหัวโล้นเศียรตรงนะครับ ไม่มีชฎาแล้วก็จะมีเหรียญอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นที่สามก็คงจะเป็นเหรียญที่ ช้างสามเศียรที่มีมงกุฎครอบหรือว่ามีชฎานะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ผมจะเห็นสามแบบสามเหรียญนะครับเหรียญหลังตาแผ่นดินช้างหัวโล้นแล้วก็เหรียญหลัง ที่มีชฎานะครับ เหรียญของผมนี้ทั้งหมดมีสามเหรียญด้วยกันนะครับเป็นเหรียญเงินตรานะครับไม่ใช่เหรียญพระราชทาน หนึ่งบาทนะครับช้างหัวโล้นเศียรตรงนะครับหัวแบนไม่ใช่หัวโตนะครับท่านอาจจะเคยเห็นแต่หัวโตนะครับ คนละแบบกับหัวโตอันนี้เป็นเหรียญเงินตราแท้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิกรัมนะครับ ความหนาของเหรียญก็อยู่ที่สองมิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สามสิบเอ็ดมิลนะครับ ทั้งหมดสามเหรียญนะครับตรงกันหมดทุกอย่างนะครับอาจจะสึกหรอเพราะว่าเป็นเหรียญเงินตราที่จับจ่ายใช้สอยภายในประเทศของเรานะครับ ท่านอาจจะเคยเห็นแต่ช้างหัวโตนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเงินแท้เป็นเหรียญเงินตรานะครับใช้ภายในประเทศนะครับจึงสึกหรอมากพอสมควรมองอาจจะไม่ชัดนะครับ วันนี้ตอนนี้ผมจะให้ท่านดูเป็นภาพนิ่งไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ไปดูแต่ละจุดกันนะครับว่ามี ลักษณะอย่างไรนะครับหัวโล้นอย่างไรแล้วก็ มุมไหนตัวหนังสือตัวอักษรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับก็มาดู รายละเอียดต่างๆนะครับ เหรียญรุ่นรศหนึ่งสองเจ็ดช้างหัวโล้นเศียรตรงนะครับหัวเรียบนะครับนี่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็เป็น ดูพระบรมรูปพระองค์ท่านก็ ในหลวงรัชกาลที่ห้านี่ก็จะไว้หนวดนะครับ ชาวบ้านก็จะเรียกว่าเหรียญหนวดเหรียญงานะครับ เป็นไว้หนวดเพิ่มนะครับ ส่วนตัวอักษรด้านขวามือผมนี่ก็จะเขียนว่าสยามมินนะครับเห็นไหมครับ ตัวอักษรนี่เป็นตัวทรงแบนนะครับทรงแบนนะครับ แบนมันไม่บรรทัดนะครับแต่มองบางอย่างอาจจะมองเห็นว่าเป็นทรงกลมไม่ใช่นะครับเป็นทรงแบน มองเข้าไปที่ตัวอักษรนี้จะมีลายเป็นลายเส้นเล็กๆนะครับ ก็ ด้านซ้ายมือของผมนี่ก็จะ มีตัวอักษรนะครับ เขียนว่าจุฬาลงกรณ์นะครับจุฬาลงกรณ์นะครับ เป็นตัวอักษรนะครับสองแถวเท่านั้นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดเอ่อเครื่องทรงเครื่องพระองค์ท่านที่ทรงที่เครื่องราชของพระองค์ท่านนี้ก็จะ มองไม่ค่อยแทบจะเห็นนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเงินตราที่ใช้สอยในประเทศ นะครับซื้อกันมาขายกันไปแลกเปลี่ยนไปแลกเปลี่ยนกันมาก็ก็เหมือนเหรียญบาท ของ รัชกาลที่เก้าหรือว่าของรัชกาลปัจจุบันนี้ก็จะใช้ในลักษณะเดียวกันนะครับบางเหรียญก็จะสึกหรอมากนะครับ เหรียญรุ่นนี้ไม่ใช่เหรียญพระราชทานนะครับจึงเป็น เหรียญเงินตราธรรมดาเหรียญหนึ่งบาทนะครับ หลังจากเหรียญ นะครับ รุ่น นะครับรุ่น หนึ่งบาทหลังตาชฎาหลังแผ่นดินนะครับนี่หลังตาแผ่นดินนะครับ หลังตาแผ่นดินผมมาจากกรอบรุ่นนี้รอสอหนึ่งสองสองนะครับหลังตาแผ่นดินเสร็จก็จะมารุ่นนะครับรุ่นนี้นะครับ ช้างสามเศียรหัวโล้นนะครับเศียรตรง ไม่มีชฎา หัวช้างเรียบนะครับหัวช้างเรียบเศียรตรงนะครับ ขอบเป็นฟันเฟืองนะครับท่านดูรายละเอียดนะครับขอบเป็นฟันเฟือง ฟันเฟืองใหญ่ร่องเล็กนะครับ ฟันเฟืองตรงนะครับร่องเล็กนะครับตรงออกมาทะลุเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ ด้วยการที่ห้าหลังตาแผ่นดินนี้ก็จะ ฟันเฟืองอยู่ในร่องนะครับอยู่ในร่องจะมีขอบอยู่ในตรงกลางนะครับ นี่ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเห็นไหมครับหัวเรียบนะครับไม่ใช่หัวโตไม่ได้ช้างหัวโตนะครับ มาดูตัวอักษรกันครับ รศหนึ่งสองเจ็ดเป็นเลขไทยนะครับหนึ่งสองเจ็ดเป็นเลขไทย บนรศนี่ก็จะเห็นเป็นเลขสี่สิบเอ็ดนะครับเห็นไหมครับเลขหนึ่งจะม้วนคล้ายๆจะติดกันเลยเป็นเลขศูนย์นะครับ แต่เหรียญปั๊มก็จะปั๊มออกมาเป็นสี่ศูนย์นะครับ อันเหรียญบาทนี้นะครับก็รศหนึ่งสองเจ็ดนี้ก็จะเป็นสี่สิบเอ็ดก็คงจะเป็นโค้ดของพระองค์ท่านหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับอาจจะเขียนอาจจะเป็นโค้ดว่า ครองราชย์เมื่อครบปีสี่สิบเอ็ดหรือว่าครองราชย์มาปีที่สี่สิบเอ็ดนะครับอาจจะผมขอสันนิษฐานไปอย่างนั้นนะครับ ด้านซ้ายมือผมนี่ก็จะเขียนว่าสยามรัฐนะครับ จะมีตัวอักษรเป็น ตัวอักษรว่าสยามรัฐนะครับ ท่านจะเห็นไหมครับว่าเป็นตัวอักษรนะครับ เขียนว่าสยามรัฐตัวหนังสือ นะรูปทรงก็เป็นตัวแบนนะครับ เป็นตัวแบนเหมือนไม้บรรทัดนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเขียนหนึ่งบาทนะครับ สระอึนี่ก็จะไม่ขาดจากกันเหมือนเหรียญปั๊มเหรียญปั๊มก็จะขาดเป็นเลขศูนย์นะครับหนึ่งบาทนะครับ เป็นเหรียญเงินตรา ใช้สอยภายในประเทศ ของเรานะครับ ตรงกลางนี่ก็เป็นช้างหัวโล้นนะครับหัวจะหนวกขึ้นไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญปั๊มก็จะเป็นหัวตัดนะครับตัดตรงนะครับหัวโตตัดตรงหัวโตนะครับ มองเห็นเหรียญรุ่นนี้นะครับใช้ศึกมาก็ท่านอาจจะมองมองไม่เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญเงินตราไม่ใช่เหรียญพระราชทานนะครับ อันนี้ผมก็นำมาให้ท่านชมนะครับผมมีทั้งหมดสามเหรียญนะครับ ก็ให้ท่านชมเลยนะครับว่าทั้งหมดสามเหรียญนะครับ มีทั้งหมดสามเหรียญนะครับณเวลานี้นะครับในประเทศไทยนี่ตามที่ผมมีข้อมูลดูได้ข้อมูลมาก็คือ อยู่ที่ผมสามเหรียญนะครับนะครับอยู่ที่ผมสามเหรียญ แล้วก็อยู่ที่หลวงพ่อที่ลพบุรีอีกเหรียญหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านอีกท่านหนึ่งก็อยู่ที่ กรุงเทพที่ท่านคอมเมนต์มาว่า เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญแท้ไม่ใช่เหรียญปลอมนะครับ เป็นเหรียญเงินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิกรัมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สามสิบเอ็ด มิลความหนาของเหรียญอยู่ที่สองมิลนะครับ ขอบของเหรียญก็จะเป็นฟันเฟืองเหมือนกันหมดนะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าขอบเป็นฟันเฟืองเหมือนกันหมดครับ ผมก็จึงนำมาให้ท่านชมให้ท่านดูท่านก็อาจจะเคยเห็นแต่เหรียญช้างหัวโตนะครับ ช้างหัวโตนั้น มันมีตำนานอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่า โตมาได้ยังไงนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะถูกปั๊มมาตั้งแต่เหรียญ ช้างหัวโตนะครับ ช้างหัวโตแล้วก็มาเหรียญชฎานะครับ เหรียญชฎาของ นี่ก็จะถูกปั๊มมานี้รัชกาลที่หกนะครับรัชกาลที่หกนะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับเห็นไหมครับปั๊มมาถึงรัชกาลที่หก นะครับ เป็นเหรียญปั๊มมารัชกาลที่หกรัชกาลที่หกปั๊มมานี่เห็นไหมครับ จะไม่บอกว่าเป็นหนึ่งบาทหรือสองบาทอะไรไม่ได้ลงเลขเลยเลยครับไม่ได้ลงตัวอักษรว่าหนึ่งบาทนะครับเห็นไหมปั๊มมานี่ครับรัชกาลที่หกปั๊มมาละสามละสามแบบด้วยกันนะ ช้างหัวโล้นนะครับแล้วก็มาช้างที่มีชฎานี่ก็เห็นไหมครับ มูลดิ้วนะครับตะมูลนะครับ นะครับ นี่เป็นช้างที่มีชฎา นี่ก็ปั๊มมาท่านจะเห็นไหมตำบลรอสอเนี่ยเป็นสี่สิบนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับขึ้นเหลี่ยมขึ้นสันนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับ ปั๊มในสมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับเพราะว่าใครเป็นคนปั๊มผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะครับจะหาว่าไปใส่ร้ายประเทศเขาเป็นชาวต่างชาติเป็นพวก นัก ล่าเมืองขึ้นนะครับเข้าประเทศไหนเขาก็จะเอาเงินตาประเทศนั้นไปปั๊มคือปั๊มออกมาทั้งหมด ตั้งแต่ รุ่นช้างหัวโล้น สามเศียรที่มีชฎาแล้วก็ปั๊มมาถึงรัชกาลที่หกนะครับ ผมประกาศเรียนให้ท่านชมท่านท่านรับฟังท่านจะบอกของผมปลอมของผมแท้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ ไปซื้อไปขายมาเป็นหลักเป็นล้านเป็นแสนอะไรผมก็ได้มาโดยแบบว่าบุญมาวาสนาส่งผมก็ได้ครอบครองเหรียญผมก็ภาคภูมิใจนะครับ ผมก็มองดูที่อื่นนะครับก็ไม่เห็นท่านใดที่นำเหรียญรุ่นนี้มาโชว์มาชมผมก็จึงได้นำให้มานำมาให้ท่านชมดูครับ ว่าท่านจะว่ายังไงท่านจะบอกว่าเป็น เหรียญปลอม ที่อื่นมีเป็นเข่งนะครับแต่ของผมมีแค่สามเหรียญนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับที่ ดูรายการนี้อยู่นะถ้าหากมีปัญหาอะไรท่านจะคอมเมนต์มาคุยมาถามอะไรได้ทั้งหมดครับรับยินดีรับฟังนะครับเราคนไทยด้วยกันรักกันไว้นะครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับจากกับผมสมพงษ์ดาวเรืองสวัสดีครับ